เปิดคอนเสิร์ตแล้วเมื่อคืนเนี่ย
ที่เขียนในรถเราไม่มีค่ะ
บ้าน
เขาเอามาให้ตั้งแต่
บ้าน
หนูอยู่บ้านขอนแก่น
ยังไม่
หนูอยู่บ้านค่ะ
ตอนนั้นยังใส่ไม่ได้
บ้านค่ะโอ๊ย
ทีนี้จะรื้อของ
มันมันสิหลายมันหลายเลยชุดมูใหญ่ๆที่เขาท่านได้ใส่
ผ่านสามก่อน
ใช่ครับ
สวยมากอ่ะ
ฐานเข้ากับ
พี่พี่พลอยพี่พลอยอย่าอม
ใช้อะไร
พี่พลอยอย่าอมพี่พลอย no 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 มามานี่เก็บอันนี้ก่อนอันนี้เก็บอันนี้ก่อนมา
มา
อรดีมากนะมอนี่
เราเต้นตัว
โอ้ บอกแล้วเอากระเป๋าดำค่ะขึ้นรถมาน้ำหล่นกระเป๋ายาแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว
เอาไปเอาขึ้นมาเหมือนเราเดี๋ยว
เออ
อย่าเพียวอมลูกอย่าอมมันเป็น
อะไรอ่ะ
มันเป็นยา
ยาที่ทำของ
เอา
ใส่ไม่ได้เดี๋ยวนี้ทำให้
อืม
เดี๋ยวให้พี่เจนซื้อให้ไซส์ไซส์อะไร
ดู เด็กยู
เอสองเอค่ะ
หนูหนูยังไม่ไปถ่ายรูปให้พ่อเลยไปเป็นนางแบบให้พ่อหน่อยได้ไหมอ่ะ
ผ่านไปก็ซื้อก็ได้นะ
ถ่ายรูปอ่ะทั้ง
หนูเห็นพ่ออยู่ในตรงนี้ไหน
ตรงร้านค้าตรงนี้ก็มี
หนูเห็นพ่ออยู่ในข้างนอกเลย
ใช่ เออเห็นหนูเห็นพ่อเหรอเมื่อกี้
เห็นพ่อ
ยาต้องยาต้องซื้อผ้าไปเครื่องเลย
พ่อถ่ายรูปนั่งไหน
เนี่ยพ่ออยากให้หนูไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะเห็นไหมตรงนางฟ้ายืนอยู่ตรงกลางเนี่ย เป็นนางแบบให้พ่อหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
พ่ออะไรอยู่ตรงนู้น อะไรอยู่ตรงนี้
พ่อไลฟ์สดอยู่ไง
อืม อื
อืม
ม
อืม
อืม อืม
พ่อไลฟ์สดอยู่ สวัสดีพี่ๆเขาก่อนสวัสดีค่ะ อ่ามาบ่อยๆนะคะ บอกบอกพี่ๆมาบ่อยๆนะคะ
มาได้เลยนะคะ
<laughs> แปล ฝาแฝดครับ มานี่มานี่
อืม
บ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนน้องพลอย <laughs> โอ้ยเขิน เขินผู้บ่าวแล้ว
กลัวกลัว กลัว ให้พ่อมันหยิบ
เดี๋ยว เกือบโดนเลย มามามา ดิ้งดิ้งเร็วๆมันจะหนีบนะ
พี่มันหยิบกันหนีบนะ
เอาไปไอ้นะอาร์ตเอาโทรศัพท์ไปถ่ายนางแบบหน่อยไปถ่ายรูปที่สวนให้พ่อหน่อยเร็ว พ่อเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวอ่ะ
อันนี้ทำยังไงนะอันนี้ทำยังไงนะหมุนหมุนอ่ะ ใครทำเป็นเนาะ
มามาไปถ่ายรูป ให้พ่อโปรโมทร้านหน่อย ไปเลยไป action นะไปไปถ่ายรูปกับนางฟ้านะลูกนะ โอเคอ่าไปยืน action เดี๋ยวให้น้าอาร์ตเป็นช่างภาพให้นะครับ โอเค เอา action เลยนะ
เท้าสะเอวเท้าสะเอว
เอา action action หน่อย เอาเอาไปยืนด้วยกันลูกโอเค หันหน้ามาเลย อ่าวันนี้มีโอ้โห
เป็นนางแบบต้องมี
เอาทำแบบนี้ด้วยลูกทำแบบนี้ด้วย
มองกล้องลูกมองกล้อง
มองกล้องด้วยสิยิ้ม
มองกล้องยิ้ม อ่ะทำสองนิ้วโบกมือด้วยโบกมือด้วยนางงามโบกมือนะคะนางงามโบก
อากอด กอดกันกอดกันลูกกอดกันโอ้โหโอ้โหสวยมากเลยรูปนี้พ่อโอ้ยพ่ออยากมีกล้องมากเลย เอากอดกันกอดกันลูกกอดกัน
กอดกันกอดกัน เอ
โอ้โห
อหอมแก้มด้วยจุ๊บหนึ่งที
โอ้
จุ๊บเบา
เอาเตะกันเนี่ยอย่างลูกไปเดินเดินไปนู่นเดินไปนู่น
ๆโอ้ยลูกร้อนแล้วพ่อ
ขึ้นเวที
ลูกร้อน
อ่ะ
นี่เป็นยังไงรีวิว
โอเค เอามิดแกนนั่งลงถ่ายกับเพชรพลอยหน่อย อ่ามิดแกนก็มานะครับวันนี้ โอ้มิดแกนก็มา ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ใครที่แวะเวียนหรือมาใกล้เมืองมหาสารคามมากาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดขอนแก่นแวะมาทานข้าวที่มหาสารคามนะครับเรามีทั้งที่พักนะครับมีโรงแรมมีร้านอาหาร